สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเอ่อเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยนะ เป็นแนวคิดจากบทความของ Money Atlas ที่สรุปหนังสือวิถีเต๋า วิถีมังเกอร์ ก็คือปรัชญาของ Charlie Munger คู่คิด Warren Buffett นั่นเอง ที่ผมว่ามันเจ๋งคือ มันไม่ใช่ตำราลงทุนแบบบอกเทคนิคซื้อขายหุ้นอะไรแบบนั้นเลยนะ แต่เน้นเรื่องวิธีคิดมากกว่าทำยังไงให้เราไม่พัง แล้วก็เอ่อชนะเงียบ ๆ ได้ในระยะยาว วันนี้เรามาลองเจาะลึกกันดูครับ ว่าไอ้หลักการที่ฟังดูเรียบ ๆ เนี่ย มันลึกซึ้งยังไง แล้วมันยัง work อยู่ไหมในโลกยุคนี้ เอาล่ะ มาเริ่มแกะกันเลยนะครับ สิ่งที่บทความสรุปเน้นมาก ๆ เลยเนี่ย ก็คือหนังสือไม่ได้โฟกัสเรื่องเลือกหุ้นเลยนะ แต่ไปเน้นที่วิธีคิดที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของมังเกอร์ล้วนๆ โครงสร้างหนังสือก็เอ่อแปลกดีเหมือนกัน เป็นบทสั้นๆ คล้ายๆคำคม แต่อ่านแล้วต้องหยุดคิดตามจริง ๆ อย่างประโยคเด็ดอันหนึ่งที่ว่า การหลีกเลี่ยงความโง่เขลานั้น ง่ายกว่าการพยายามเป็นเลิศ หรือ avoiding stupidity is easier than seeking brilliance เออ ฟังดูเหมือนจะง่ายนะ แต่พอคิดดูดีๆ อืม การไม่ตัดสินใจพลาดซ้ำๆเนี่ย มันอาจจะท้าทายกว่าการพยายามจะเป็นสุดยอดอัจฉริยะก็ได้ จริงไหมครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก เพราะมันสะท้อนปรัชญาที่เอ่อลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย อย่างแนวคิดที่ว่า the big money is not in the buying and selling but in the waiting ก็คือความมั่งคั่งจริง ๆ เนี่ย มันไม่ได้มาจากการซื้อซื้อขายขายบ่อยๆ นะคะ แต่มาจากการรอ รออย่างอดทน รออย่างมีกลยุทธ์ ลองนึกภาพตามนะคะ แบบช่วงตลาดผันผวนมากๆ เนี่ย คนที่นิ่งได้ รอจังหวะเป็น มักจะทำผลตอบแทนได้ดีกว่าคนที่ลนลานซื้อขายตามข่าวรายวันไปเรื่อย อันนี้คือพลังของการรอจริง ๆ แล้วก็มีอีกหลักการที่แบบทรงพลังมากคือ invert always invert การคิดกลับด้านนะคะ แทนที่จะถามว่า เอ๊ะทำยังไงถึงจะสำเร็จนะ ให้ลองถามใหม่ว่า อะไรล่ะ ที่ทำให้ล้มเหลว แล้วก็แค่หลีกเลี่ยงมันซะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่เคล็ดลับแบบฉาบฉวยผิวเผินเลย แต่มันคือผลของสิ่งที่เรียกว่าระบบคิดสะสมทบต้น หรือ compounding thinking system ที่มังเกอร์เขาใช้ เขารวบรวมสั่งสมมาตลอดเอ่อหกสิบ กว่าปีเลยนะ คือการเอาความรู้จากหลาย ๆ ศาสตร์ หลาย ๆ แขนง มาประกอบกันเพื่อตัดสินใจให้ดีขึ้น
โอ้โห ระบบคิดทบต้นทำดูน่าสนใจมากครับ พอเข้าใจเรื่องการรอกับการคิดกลับด้านแล้วเนี่ย มันก็ทำให้ผมนึกถึงเอ่อกลยุทธ์เพื่อไม่พังที่หนังสือเน้นเหมือนกัน อย่างแรกคือรู้จักรอ อันนี้ชัดเจน ซึ่งดูเหมือนจะขัดกับความเชื่อที่ว่าต้องขยันต้อง active ตลอดเวลาเนาะ แต่จริง ๆ การรู้จังหวะนี่สำคัญมาก สอง คือกลัวความโง่มากกว่ากลัวพลาดโอกาส อันนี้ก็สะท้อนว่าความเสียหายใหญ่ ๆ มักมาจากการพยายามทำอะไรที่มัน เอ่อ
เกินตัว
ใช่ครับ เกินตัวไปหรือฉลาดเกินไป แต่ก็น่าคิดนะครับว่าถ้าเราเน้นแต่ไม่ทำพลาด หรือแบบรอนานๆเนี่ย มันจะมันจะทำให้เราดูขี้กลัวไปไหม ไม่กล้าตัดสินใจอะไรเลยหรือเปล่าครับ จะหาจุดสมดุลตรงนี้ยังไงดี
อืม เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือการสร้างสมดุลเนี่ยแหละ คือหัวใจสำคัญเลย มังเกอร์เขาไม่ได้หมายความว่าห้ามเสี่ยงเลยนะคะ แต่หมายถึงให้ประเมินความเสี่ยงอย่างรอบคอบมากๆ รู้ว่าตัวเองรู้อะไร แล้วก็สำคัญคือรู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไร ซึ่งมันก็นำไปสู่หลักการที่ สาม ค่ะ คือวางอัตตาลงบ้าง ยอมรับว่าเราไม่ได้รู้ทุกเรื่องหรอก การมีทีมหรือมีที่ปรึกษาที่คิดต่างมุมเนี่ยเลยสำคัญมาก ซึ่งแนวคิดพวกเนี้ยค่ะ พอมาอยู่ในยุคปัจจุบันที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลยเนี่ย มันยิ่งดูมีค่าขึ้นไปอีกนะ การคิดช้าอย่างมีระบบของมังเกอร์เนี่ยมันเหมือนจะสวนกระแสโลกปัจจุบัน แต่จริงๆมันสอดคล้องกับหลักการลงทุนระยะยาวมากๆเลยค่ะ อย่างที่ว่าธุรกิจที่ยอดเยี่ยมในราคาที่เหมาะสม ดีกว่าธุรกิจธรรมดาในราคาที่ถูกมาก Great business at fair price ดีกว่า fair business at great price นะคะ มันคือการมองทะลุความผันผวนระยะสั้นไปที่คุณค่าจริง ๆ ของธุรกิจ การไม่ทำพลาดซ้ำเนี่ยแหละค่ะ คือหนทางสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืน อย่างที่ Money Atlas เขาสรุปไว้น่าสนใจอะว่าหนังสือเล่มนี้เหมือนเป็นคู่มือปรับจิตให้ชนะอย่างเงียบ คนที่เข้าใจระบบคิดแบบ compound แบบนี้ แล้วก็อดทนรอเป็นน่ะ คือคนที่จะได้รับรางวัลใหญ่กว่าในท้ายที่สุด เหมือนคำพูดปิดท้ายของ Money Atlas ที่ว่าอืมคนที่เงียบแต่สะสมความคิด คือคนที่วันหนึ่งเสียงเขาจะดังกว่าคนที่ตะโกนมาตลอดเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองไปคิดกันต่อก็คือว่า ในโลกทุกวันนี้ที่ดูเหมือนจะให้รางวัลให้ความสำคัญกับการแสดงออก การ active การลงมือทำเร็วๆ ตลอดเวลาเนี่ย ลองถามตัวเองดูไหมคะว่า บางทีพลังของไม่ทำในบางจังหวะที่เหมาะสม การหยุดเพื่อคิดทบทวนอย่างลึกซึ้งจริง ๆ และการค่อยๆ สะสมความเข้าใจอย่างเงียบๆ โดยไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศอะไรเลย มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่เรามองข้ามไป สู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนแล้วก็มีความหมายจริง ๆ ในแบบของเราเองได้อย่างไร ลองไปคิดกันดูค่ะ